โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะผม ขอโทษนะครับที่ผมเข้าดูเกมจะมาสอนก็เล่นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะหลายคนทำไม่เป็นนะ เก็บมาปึ๊บ ลบลบลบตัวอย่าง นะบางคนเป็น ภาษาอังกฤษ ก็ให้มาที่ multiplayer บางคน ปรับไม่ได้ ก็ไปดูสามารถไปดูคลิปผมได้ว่าผมได้ทำคลิปอันนี้เวอร์ชัน 1.5.2 สามารถปรับไทยได้และพิมพ์ได้ multiplayer add server ใส่เซิร์ฟเวอร์ไป เนี่ย แป๊บนึงนะดูเกมแป๊บหนึ่ง โอเคฮะไม่ยากเลย โอเคจบคลิปละ